softaon channel สวัสดีครับ อย่าลืมกด like กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่ค่ำคืนนั้นผ่านไปเสี่ยหมีกับเจ้าการันก็ได้คุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นฮะ เสี่ยหมีสงสัยว่าทำไมเจ้าการันเนี่ยถึงต้องทำแบบนั้นกับเจ้าสุทินด้วย ทั้งๆที่เจ้าสุทินเนี่ยก็ดูไม่เหมือนมีพิษมีภัยใดๆฮะ นี่ข้าถามจริงๆนะทำไมเองถึงทำกับเจ้าสุทินแบบนั้นน่ะ มันก็ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยอะไรนะ ข้าก็แค่ทำหน้าที่ของข้านะผีก็อยู่ส่วนผี คนก็อยู่ส่วนคน ไม่ต้องมายุ่งกัน ที่ไอ้สุทินมันมาคุยกับนายเนี่ย จริงๆมันผิดกฎนรกนะ ข้ามีสิทธิ์ส่งมันกลับนรกด้วยซ้ำ แล้วข้ากำลังจะทำด้วย แต่มันดันหนีไปได้เว้ย เฮ้ยใจเย็นดี เอ็งจะไปทำมันทำไม เรื่องแค่นี้เนี่ย ถึงต้องส่งลงนรกเลยเหรอ ฮึมข้าไม่สนหรอก เจอมันอีกนะ ข้าไม่เอาไว้แน่ อืมว่าแต่เจ้าฮวกไปไหนเนี่ย อ๋อ พอดีข้าหิวข้าวน่ะ ข้าอยากกินกระปอมพอดี มันก็เลยไปหากระปอมมาก้อยให้ข้ากินน่ะ เดี๋ยวมันก็มาแหละ งั้นเองไปดูพิธีบวงสรวงพญานาคกับข้าไหม ระหว่างที่รอเจ้าฮวกเนี่ย เอออ่ะได้ดิ กำลังสนใจพอดี ไปไป ระหว่างที่เสี่ยหมีกับเจ้าการันได้ไปดูพิธีบวงสรวงพญานาคอยู่นั้น เจ้าสุทินที่สามารถหนีออกจากมนต์ดำของเจ้าการันได้ ก็บาดเจ็บพอสมควร มันพยายามเดินไปขอความช่วยเหลือจากผีตัวอื่นๆ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เจอเลยครับ เจ้าสุทินล้มลงนอนด้วยอาการบาดเจ็บท่ามกลางป่าอันมืดมิด ช่วยด้วย ใครก็ได้ ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าใช้พลังในการหนีมากเกินไป ตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้ว ร่างกายของข้ากำลังจะแตกสลาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เออ ทันใดนั้นเองเจ้าฮวกฮะที่กำลังหากระปอมอยู่พอดีครับผมเจ้าฮวกได้กระปอมมาเยอะเลยทีเดียวสิบกว่าตัวได้ฮะโอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> มันดันมาเจอกับเจ้าสุทินพอดีฮะอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นนะฮะเจ้าฮวกเนี่ยไม่ได้กลัวเจ้าสุทินนะครับเพราะว่าเสี่ยหมีเนี่ยเคยเล่าให้เจ้าฮวกฟังว่าเจ้าสุทินเนี่ยเป็นผีก็จริงครับผมแต่ไม่ได้น่ากลัวฮะเจ้าฮวกก็เลยสงสัยครับว่าเจ้าสุทินเนี่ยมานอนที่นี่ได้ยังไงฮะ เอ้าบักสุทินตัวนี่บักหมีเคยบอกให้ฟังอยู่เด็กอืมคือหมานแท้เนาะบานนี้เฮ้ยเฮ้ยสุทินสุทินโลโลโลเฮ้ยเอ้า คือนอนบ่ตื่นเนาะบานนี้เนาะ เสี่ยหมีเคยบอกกับเจ้าฮวกไว้ครับว่าเจ้าสุทินเนี่ยไม่สามารถโดนแดดได้เดี๋ยวร่างกายจะแหลกสลายฮะเจ้าฮวกเนี่ยดูเวลาแล้วก็ใกล้จะเช้าแล้วฮะเจ้าฮวกก็เลยต้องทำให้เจ้าสุทินเนี่ยอยู่ในที่มืดที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮะเจ้าฮวกก็เลยพยายามที่จะสร้างเพิงพักเล็กๆคลุมเจ้าสุทินไว้ไม่ให้โดนแสงแดดนั่นเองฮะ โอ้ยจะแม่นยากเนาะตายไปแล้วนี่ยุ่งยากจักสิตายเฮ็ดอีหยังสิรักษาจังใดเนาะบาดนี้คนป่วยนี่พอมียากินอยู่เด้แต่ว่าผีป่วยนี่บ่จักสิเฮ็ดแนวใดคือกันเว้ย ซอยได้ซ้ำนี่เด้อสุทิน หลังจากที่ช่วยเจ้าสุทินเสร็จเรียบร้อยด้วยการสร้างเพิงพักเล็กๆให้แล้วเนี่ยเจ้าฮวกก็เลยเดินมายังบ้านของเจ้าการันฮะและพร้อมที่จะทำอาหารเมนูเด็ดก้อยกระปอมแล้วฮะแต่สุดท้ายก็ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่บ้านฮะเพราะว่าเจ้าฮวกเนี่ยตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยินฮะ โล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 เอ้ยกระปอมมาละเด้อหายากเทเด้บานี่บุกปลาฟ้าโดงมานี่ได้มาเกือบสิบโตเหมือนได้นี่ อ่า เอ้า ไปใส่เบิดวะ โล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  มีไผอยู่อยู่บ่นี่โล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  เอ้า ไปใส่กันเบิดวะ เจ้าฮวกก็เลยตัดสินใจที่จะทำอาหารรอเจ้ากาลันและก็เสี่ยหมีฮะมีทั้งต้มกระปอมปิ้งกระปอมก้อยกระปอมซูชิกระปอมก็มีฮะ <laughs> อะไรเกี่ยวกับกระปอมทำหมดฮะอาหารนี่เต็มโต๊ะกันเลยทีเดียวครับผมเจ้าฮวกเนี่ยรอแล้วรอเล่าก็ไม่เห็นว่าจะมีใครมาเลยฮะเจ้าฮวกก็เลยกินก่อนซะเลยฮะ อืม อ้ายโอ้ยสมแควสมแคว เฮ้ย ไปใส่กันเบิดวะหรือว่าพวกมันไปงานบวงสรวงพญานาควะนี่ต้องแม่นเลยแน่เลย เดี๋ยวต้องไปหามันซะแล้วแต่ว่ามันอยู่หม่องใดวะนี่บ่จักเว้ย เออว่า เดี๋ยวต้องไปหาบักสุทินดีกว่ามันรู้แน่ๆเลยว่าตรงพิธีบวงสรวงพญานาคเนี่ยอยู่ตรงไหนเออแม่นแล้วไปดีกว่าเว้ย เจ้าฮวกก็เลยเดินไปหาเจ้าสุทินครับผมไปดูอาการด้วยฮะว่าเจ้าสุทินเนี่ยดีขึ้นหรือยังพอไปถึงฮะเจ้าสุทินเนี่ยตื่นมาด้วยอาการงัวเงียและหิวข้าวเป็นอย่างมากครับผมเพราะว่าไม่ได้ทานข้าวมาหนึ่งวันเต็มๆเจ้าสุทินก็เลยขอข้าวกินจากเจ้าฮวกฮะ นี่นายนายเป็นเพื่อนเสี่ยหมีชื่อฮวกใช่ไหมข้าเคยเจออยู่นะ เออแมนดีขึ้นแล้วติไปเจอยังมาละนี่คือเป็นแนวนี้ ข้าหนีออกจากเจ้าการันมามันใช้เวทมนต์ของขลังกักขังข้าไว้แต่ข้าดิ้นหลุดมาได้ข้าก็เลยมาหมดแรงตรงนี้แหละ เอ้า เจ้าเป็นหยังกับบักกาลันนะมันคือเหตุแนวนั่นนะมันเป็นคนดีอยู่ได้บักกาลันนี่ ก่อนที่ข้าจะพูดกับเจ้าต่อเนี่ยข้าขออย่างหนึ่งได้ไหม อีหยังอีกล่ะ ข้าขอกินข้าวหน่อยข้าหิวอ่ะเออ โอ้ยเนาะว่าแม่นอีหยังฮู้ อย่าลืมจุดธูปให้ข้าด้วยนะเดี๋ยวข้ากินของเส้นไม่ได้ข้ากินไม่ได้เหมือนคนนะ โอ้ยเป็นผีนี่มันยากเนาะที่หลังก็อย่าตายเด้อจำไว้จะแม่นยาก เจ้าฮวกได้เอาอาหารมาให้เจ้าสุทินครับผมทั้งสองคนก็เลยนั่งคุยกันเจ้าฮวกพบกับความจริงบางอย่างที่ชวนตะลึงเกี่ยวกับเกาะแห่งนี้ฮะ เอ็งยังอยู่กับเสี่ยหมีไหมเจ้าฮวกถ้ายังอยู่รีบไปบอกเสี่ยหมีเลยนะว่าเจ้าการันเนี่ยมันอันตรายเว้ยบ่เห็นเด้เฮาไปบ้านมันก็บ่เห็นเด้แต่ว่าบักการันมันก็บ่เห็นเป็นหยังได้ล่ะมันก็ดีๆอยู่เด้ เฮ้ยจำไว้นะ ที่ข้าตายเนี่ยนะเพราะว่าเจ้าการันเลยนะ อ้อ เจ้าเป็นหยังตายนี่ เอาละ ข้าจะเล่าให้ฟัง ว่าความจริงเนี่ย มันคืออะไร แต่ก่อนข้ามาเกาะแห่งนี้เพื่อพิสูจน์เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเกาะพญานาค มีผู้คนมากมายอยากจะเข้ามาสัมผัสกับตัวจริงๆของท่าน บางคนก็บอกว่าเคยเห็น บางคนก็บอกว่าไม่เคยเห็น บางคนถึงกับสร้างบ้านสร้างเรือน และอยู่กันหลายเดือน เพื่อรอดูพญานาค นายเชื่อหรือเปล่าว่ามีคนบอกต่อๆกันมา ว่าถ้าจะเจอกับท่านพญานาคเนี่ยต้องมีพิธีกรรมมากมายหลายแบบ และหนึ่งในนั้นก็คือการบูชายัญ ฮะ บูชายัญเลยบ่มาโธ ก็เป็นตาย่านแท้วะ ใช่ ข้าก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ว่าต้องมีพิธีกรรมอะไรแบบนี้ด้วย พิธีบูชายัญจะจัดขึ้นปีละครั้งที่เกาะเล็กๆ ที่คนเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพญานาค ผู้คนจะบูชายัญด้วยสัตว์ต่างๆ วัวบ้าง ควายบ้าง หมูบ้าง โดยการมัดไว้ที่จุดสูงสุดของแท่นบูชายัญ ที่เขาเชื่อกันว่าท่านพญานาคเนี่ยจะมากินสัตว์เหล่านั้นนั่นเอง แต่นายเชื่อไหม จนแล้วจนรอด พญานาคก็ไม่เคยปรากฏตัวออกมาเลย อืม งั้นแสดงว่าบ่เคยมีคนเห็นพญานาคเลย แม่นบ่ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่นายเชื่อไหม ไม่เคยเจอพญานาคเลยเนี่ย พวกเขาเนี่ยทำยังไงกันต่อ อืม เฮ็ดจังไดอ่ะ เขาเปลี่ยนจากสัตว์ที่เอาไปบูชายัญเนี่ย เปลี่ยนเป็นคนยังไงล่ะ ฮะ เอาคนเนี่ยนะมาบูชายัญ โอ้โห เป็นตาย่านว่ะ นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของไอ้การันที่มันชอบจับผู้คนที่บริสุทธิ์มาบูชายัญยังไงล่ะ เฮ้ยซวยแล้ว บักหมี เป็นจังไดเนาะบาดนี่ อย่างที่ข้าบอกไปนั่นแหละ เจ้าการันเนี่ยจะทำทีเป็นคนดี ตีซี้คนที่ไม่รู้เรื่อง แล้วมันก็จะจับไปบูชายัญ พรรคพวกของมันก็เยอะแยะ มันทำงานกันเป็นทีม แล้วเป็นหยังมันคือเหตุจังซี่ล่ะ เจ้าการันเนี่ยมันมีเวทมนต์ มนต์ดำอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ติดตัวมา มันเชื่อว่าถ้าได้เจอพญานาค เวทมนต์ของมันเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้น และเหนือไปกว่านั้น มันเชื่อว่าเวทมนต์ของมันสามารถบังคับท่านพญานาคได้ มันก็เลยพยายามที่จะหาคนมาบูชายัญ เพื่อให้ได้เจอกับพญานาคไม่วันใดก็วันหนึ่ง และข้าเองก็โดนจับมัดไว้ที่แท่นบูชายัญเช่นกัน วันแล้ววันเล่าก็ไม่เจอพญานาค ข้าคิดว่าถ้าข้าโดนจับมัดไม่มีอาหารกินแล้วตาย ข้าก็คงทรมานมากๆ ข้าก็เลยตัดสินใจดิ้นเฮือกสุดท้าย ร่างของข้าเนี่ยก็หลุดลงจากแท่นบูชายัญลงไปในน้ำ ข้าไม่สามารถว่ายน้ำได้ เพราะว่าถูกมัดมือมัดเท้า สุดท้ายข้าก็จมน้ำตายที่นี่แหละ ข้าได้แต่แค้นมัน และข้าตั้งใจว่าข้าจะเป็นผีอยู่ที่นี่แหละ เพื่อเตือนให้คนอื่นอย่าตกเป็นเหยื่อของเจ้าการันมันอีก โอ้เสียใจน้ำเด้อ สุทิน และผีตัวอื่นนี่เป็นคือกันอยู่บ่ ที่แกเห็นว่าพวกข้าเดินมาขอส่วนบุญกินอาหารในศาลก็เพราะว่าผีทุกตัวโดนเหมือนกันหมด นั่นก็คือโดนบูชายัญและให้อดอาหารจนตาย พอกลายเป็นผีก็เลยเดินขอส่วนบุญทั่วทั้งเกาะแบบนี้แหละ อ๋อ มันเป็นจังซี่นี่เอง แต่เฮาสิซอยเสี่ยหมีจังใดดีฮะ ข้ารู้จักสถานที่บูชายัญนะ ไป ข้าจะพาไป ป่านนี้เสี่ยหมีโดนจับขึ้นแท่นบูชายัญแล้วล่ะ ไป รีบไปกันเถอะ และแล้วสิ่งที่เจ้าสุทินพูดมาก็เป็นความจริงครับ เสี่ยหมีโดนจับมัดไว้ที่แท่นบูชายันแล้วท่ามกลางลูกน้องของเจ้าการันที่คอยพญานาคปรากฏตัวอย่างตั้งใจ วันนี้เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง และทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นใจให้พญานาคปรากฏตัวอย่างยิ่ง เฮ้ยไอ้ไอ้การันเอ็งเอ็งมาหลอกข้าทำไมวะโถ่เอ้ยอุตส่าห์ไว้ใจเฮ้ยปล่อยนะเว้ย ฮ่าฮ่าทำไงได้วะงั้นโง่เองนี่วะรอบนี้ข้าหวังว่าข้าจะได้เห็นพญานาคสมใจนะหลายๆคนเนี่ยที่ข้าบูชายันไปก็ไม่เห็นมาสักทีครั้งนี้แหละข้าจะได้เห็นหวังว่าท่านพญานาคจะชอบคนอ้วนๆนะ <laughs> พระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงแล้วข้าจะได้เห็นพญานาคก็คราวนี้แหละ <laughs> โถ่เอ้ยปล่อยข้านะเว้ยพญานาคก็อยู่กับท่านดีๆเอ็งจะมากวนเขาทำไมวะเนี่ยอีกอย่างมันก็เป็นแค่ความเชื่อมันไม่มีจริงหรอกเว้ย ฮึข้าเชื่อว่ามีแน่ๆเว้ยพลังของข้าเนี่ยมันสัมผัสได้ว่ามีมวลพลังงานบางอย่างอยู่ใต้น้ำนี่ถ้าข้าได้พลังงานจากพญานาคมาข้าจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา <laughs> ระหว่างนั้นเองเจ้าสุทินกับฮวกก็ได้แอบดูฮะและกำลังหาวิธีช่วยเสี่ยหมีออกมาให้ได้แต่ดูเหมือนว่าจะยากลำบากมากๆเพราะว่าเจ้าการันมีพลังมากมายทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องวางแผนไม่ให้ผิดพลาดฮะไม่งั้นเจ้าฮวกก็จะกลายเป็นผีเฝ้าเกาะแห่งนี้เช่นกัน เฮ็ดจังใดน้อบาดนี้มันมีเวทมนต์นำนี่เฮาสิเฮ็ดจังใดดี ใช่มันมีเวทมนต์ด้วยนะเจ้าการันเนี่ยแต่พลังของมันเนี่ยทำร้ายได้แค่ผีเท่านั้นนะถ้าเป็นคนเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้นั่นแหละเป็นเหตุผลที่มันอยากได้พลังจากพญานาคถ้ามันมีพลังมากพอมันจะควบคุมได้ทั้งคนและผีวันนั้นแหละโลกจะไม่สงบสุขอีกต่อไปเลย บ่ได้การละเฮาต้องไปซิ่งโตเสี่ยหมีมาแบบนี้นะเซ็ตมันแน่ ระหว่างที่เจ้าฮวกกับเจ้าสุทินกำลังวางแผนชิงตัวเสี่ยหมีออกมาจากลานบูชายันอยู่นั้นเจ้ากรันกำลังจ้องมองใต้น้ำอย่างใจจดใจจ่อมันหวังว่าพญานาคจะออกมาจากผืนน้ำที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่เห็นวี่แววดูเหมือนว่าเจ้าการันจะหมดหวังคงไม่ได้เห็นพญานาคแน่ๆฮะแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นลูกน้องของเจ้าการันเห็นสิ่งแปลกประหลาดเงาของอสุรกายท่ามกลางแม่น้ำห่างออกไปจากตัวเกาะไม่มาก เออเออลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ผมผมเห็นผมเห็นเฮ้ยใจเย็นเห็นอะไรวะผมผมไม่รู้ลูกพี่ตตัวมันใหญ่มากข้าเห็นเป็นเงาดำมากเลยลูกพี่ข้าตกใจข้าก็เลยรีบเดินเรือมาบอกข่าวลูกพี่นี่แหละ เฮ้ยแล้วแล้วอยู่ไกลไหมข้าจะได้เดินเดินเรือไปหาเลย ไม่ไม่ไกลเลยลูกพี่แค่สิบนาทีก็ถึงข้าว่าต้องเป็นพญานาคแน่ๆเลยเฮ้ยเตรียมออกเรือไปได้เลยส่วนไอเสี่ยหมีเนี่ยเอามันไปด้วยเอามันไปบูชายันพญานาคเว้ย ระหว่างที่เจ้าการันกำลังสั่งลูกน้องให้เตรียมเรือและของใช้ที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นผ้ายันของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อที่จะสามารถต่อกรกับพญานาคได้อยู่นั้นเจ้าสุทินก็แอบมาหาเสี่ยหมีมันใช้ช่วงเวลาชุลมุนและมืดมิดมาถึงตัวเสี่ยหมีจนได้และกระซิบถึงแผนการหลบหนีออกจากที่นี่ฮะ เฮ้ยเสี่ยหมีเงียบๆไว้นะข้ามีอะไรจะบอกเฮ้ยไอ้สุทินเอ็งมาได้ยังไงเนี่ยนึกว่าตายไปแล้วอ่ะ อ้าวก็ข้าตายไปแล้วไงเนี่ยตายไปแล้วนะเออลืมลืมลืมเอ็งตายไปแล้วนี่หว่าโทษที แผนของข้าก็คือรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าทึบแล้วค่อยหาวิธีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเราใช้ช่วงเวลาชุลมุนนี่แหละวิ่งหนีออกจากพวกมันโอเคนะ เออเออได้ได้ได้เอายังเอายัง เอาละตอนนี้แหละวิ่งเลยไปไปไปใส่เกียร์หมาเลยนะไป สุทินพาเสี่ยหมีวิ่งหนีออกจากเจ้าการันและลูกน้องของพวกมันท่ามกลางความมืดมิดไม่มีใครเอะใจเลยว่าเสี่ยหมีได้วิ่งหนีออกไปแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ